ที่บ้านใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้บ้างครับแบงค์รับซื้อในราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาททุกคนฟังไม่ผิดครับแบงค์เข็มเพชรรับซื้อในราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาทผมเชื่อครับทุกคนเคยใช้เหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ใครที่เคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ผมรบกวนกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับหนึ่งเหรียญมีราคาหนึ่งล้านจุดสังเกตความแพงเราไปดูกันครับนี่มาเรามาดูจุดสังเกตความแพงกันเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าของผู้พี่ๆขึ้นมานะครับแล้วจุดสังเกตความแพงนะด้านหน้าเนี่ยพี่เห็นไหมเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพอพลิกมาที่ด้านหลังคุณเห็นไหมจะมีปีพศบอกอยู่ที่ด้านหลังและเหรียญของคุณนะครับเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้นะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเห็นปะนะครับแบบนี้นะหนึ่งเหรียญนะแบงค์รับซื้อนะครับในราคานะครับหนึ่งล้านฟังไม่ผิดครับหนึ่งเหรียญแบงค์รับซื้อในราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาทจุดสังเกตความแพงคุณไม่ต้องไปดูตรงไหนเลยดูที่ปีพศอย่างเดียวหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามคุณเอามาขายคุณเอามารับเงินสดได้ที่ร้านแบงค์เข็มเพชรครับอย่าลืมนะเหรียญสิบบาทที่ทุกคนมีเหรียญสิบบาทที่ทุกคนเคยใช้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้หาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับย้ำนะครับประเมินราคาฟรีบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพแต่ถ้าเกิดท่านใดครับมีของอยากขายเดินทางมาหาแบงค์ครับตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาที่ย่าน